Ooh. <laughs> w, <laughs> W, um, W nineteen. Oh, wow, yeah. okay. <laughs> <laughs> โอเคมาแล้วอันนี้มาลยมาเลยเตรียมมงเลยไชหรอ G G เรื่องอะรเฮ้ยเออทนี้แล้วใช่ไหมมาอ่ะี่สค่ะกลับบ้านแล้วาแรือจริหอจอกับนม จี๊ผ้าแปลกๆแ,แล้วมีปัด <c oughs> จริงไม่ได้เขากลับบ้านจริงวะใครเป็นเพื่อนเขาวจริงหรอเขากลับบ้านที่นั่นเขาคือตรงนั้นใช่วหอาจจะมีทุรละหรืออะไรทุกอยาก่างแต่เขาแต่เขามาแน่ใช่ป่ะคะมานั่งจียี่สมา,มาก็เขาอยากชื่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่คมแล้วจับเพิ่ม ชีพ่าเออกลับบ้านค่ะ